ก็สวัสดีนะครับ เพื่อนๆร่วมอุดมการณ์ทั้งหลายนะครับ วันนี้ก็อยู่หน้าวัดนะครับ ตรง ทางเข้าองค์พระธาตุพนมนะครับ ก็ ถ่ายให้ดูวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับ ของงานนมัสการ พระธาตุพนมนะครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับ ก็มาถ่าย ทางถนนเส้นตรงองค์พระบรมธาตุนะครับ ก็ยังมีประชาชน หนาแน่นเหมือนเดิมนะครับ ก็จะ ให้ดูซุ้มที่น่าสนใจ นะครับ อันนี้เป็นซุ้มของ โรงเรียนอนุบาลนะครับ วัดพระธาตุพนม ซึ่ง เป็นโรงเรียนที่ อยู่ข้าง กับวัดพระธาตุพนมนะครับ ก็ได้มาจัดนิทรรศการแล้วก็ ฟ้อนลำ เป็นเด็กประถมนะครับ ฟ้อนลำเพื่อ ถวายองค์พระธาตุนะครับ แล้วก็พร้อมกับ หาทุนนะครับการศึกษา เป็นการฟ้อนลำที่ สวยงามมากนะครับ ก็มาถ่ายให้
เรามีประสบการณ์ตรงหลายอย่างนะคะ
เพื่อนๆได้ดูนะครับ
ที่จะนำมาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องฟัง ทุกเรื่องที่เล่านี้เป็นเรื่องจริงทั้งหมดนะคะ
ก็ เป็นสีสัน
เราอยู่ในบริเวณ
ขององค์พระธาตุพนมนะครับของงานพระธาตุพนม
ขององค์พระธาตุพนม เรา ว่าแต่เรื่องจริง
ก็จะเป็น
เล่าเรื่องจริงให้ฟัง
การฟ้อนรำที่ สวยงามนะครับ
เอลลี่
อันนี้ก็ เดินเข้าหาองค์พระธาตุพนมนะครับ จะจัด ให้ดูนะครับ สวยงามครับ มันก็จะมีซุ้มนะครับ
เอ๊ะโฆษณาจริงโฆษณาจังนะจะ
หมู่บ้านสินห้านะครับ
ดีตามที่โฆษณาบ้างไหม
ข้างๆอันนี้คือซุ้มนะครับ
อาตมานี้ลองมาหมดทุกยี่ห้อ
เป็นซุ้มของ
มีอาการเจ็บหลังเจ็บไหล่เจ็บหัวเข่าเจ็บขาไม่สามารถนั่งขัดสมาธิ
หมู่บ้านต่างๆนะครับแล้วก็ หน่วยงานต่างๆนะครับ ได้มาจัดเป็นซุ้มนิทรรศการ
ไม่สามารถนั่งสมาธิได้ เวลาจะนั่งสมาธิได้เหยียดเข่าเหยียดขาแล้วก็นั่งบนเก้าอี้เท่านั้น
ก็จะเดินไปเรื่อยๆครับ ให้ดูบรรยากาศ
ได้ยินว่าโฆษณาดีเหลือเกินอยากจะลองดู
ประชาชนก็เยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ
จะดีตามโฆษณาจริงไหมพระพัดโทษนะคะ
ครับพี่น้องที่เดินทางมาแล้ววันนี้ก็ ขอให้มีความสุขอิ่มเอมกับบุญที่ได้
เราก็บอกว่า
อันนี้หน้าวัดนะครับ
ทำมีความสุขกับ
เวลาประมาณสัก
บุญที่ได้สร้างนะครับ มีความสุข
เก้านาฬิกาถึงสิบนาฬิกานะครับ
กับ
ก็ยัง
การได้สร้างคุณงามความดี มีความสุขกับที่ได้ทำ
มีประชาชนนะครับ
ที่
นะก็ขอสารทิศนะครับ
หนาแน่นเหมือนเดิม
ก็ขอเรียนเชิญนะครับ ขออนุญาตนำเรียนประวัติคร่าวๆของวัดเขาแก้วอัมพวันสักนิดนะครับ ผมวัดเขาแก้วอัมพวันเนี่ยนะครับ เดิม นะครับ ก็เป็นที่พักสงฆ์นะครับเดิมชื่อว่าวัดร่องแก้วนะครับอยู่ห่างจากวัดพระธาตุพนมประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ
ก็คงจะฝากไว้แค่นี้นะครับ มาหยุดอยู่ตรงที่องค์ พระธาตุพนมนะครับ ก็ถ่ายให้ดู
สมัยก่อนเนี่ยเป็นที่พักของป่าไม้ร่มอยู่นะครับไม้หนามนะครับ
สวยงามครับผม
โอกาสที่หลวงปู่เสาร์ฐิตสีโลหรือว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโต